นิยายเรื่องฝันของเด็กเลี้ยงวัว ในยุคที่หลายคนมองหาหนทางสร้างชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ฝันของเด็กเลี้ยงวัว คือนิยายที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของอนุรักษ์เด็กหนุ่มผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาด้วยความขยันอดทน และการเรียนรู้จากประสบการณ์เขาเริ่มต้นจากศูนย์ ด้วยการเลี้ยงวัวผอมตัวแรกจนกลายเป็นฟาร์มวัวขนาดใหญ่ที่สร้างชีวิตใหม่ให้ครอบครัวและชุมชน นิยายเรื่องนี้ถ่ายทอดทั้งความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวแบบเป็นระบบเทคนิคการจัดการต้นทุนการขุนวัวให้สมบูรณ์ ไปจนถึงการวางแผนขยายฟาร์มอย่างยั่งยืนผสานเข้ากับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความหวัง ทุกความฝันยิ่งใหญ่ได้ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้น และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค มาร่วมติดตามการเดินทางของอนุรักษ์ไป พร้อมกับความฝัน ความพยายาม และการลงมือทำที่ไม่เพียงสร้างชีวิต ให้เขาเองแต่ยังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนรอบข้าง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก้าวเข้าสู่นิยายแนวสร้างอาชีพที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับชีวิตจริงครับ ขอเชิญทุกท่านหาความสำราญจากนิยายเรื่องฝันของเด็กเลี้ยงวัว ไปด้วยกันครับ แสงสว่างจากความมืด พระอาทิตย์ยามเย็นทอแสงสีส้มอ่อนคลุมท้องทุ่งกว้างหมู่บ้านหนองคูแห่งนี้เงียบสงบทุกค่ำคืนเสียงแมลงกลางคืนดังคลอเหมือนบทเพลงธรรมชาติในบ้าน หลังเล็กที่มุงด้วยหลังคาสังกะสีเก่าอนุรักษ์กำลังนั่งซ่อมตาข่ายดักปลาใต้ฟีนอยพ่อกับแม่ของเขานั่งอยู่ใกล้ๆกำลังพูดคุยถึงหนี้สินที่ต้องจ่าย ปีนี้นาล่มอีกแล้ว ข้าวได้ไม่ถึงครึ่งนาเงินกู้ธนาคารก็ยังไม่ลดลงเลย แม่พูดพลางถอนหายใจมือหยาบกร้านกุมแน่น ไม่เป็นไรหรอกแม่ผมจะช่วยหาเงินเองผมทำได้ อนุรักษ์เอ่ยขึ้นเบาๆแม้จะยังไม่รู้วิธีแต่แววตามุ่งมั่นของเขาทำให้พ่อหันมามอง เอ็งยังเด็กถึงจะมีแรงก็จริง แต่ชีวิตบ้านเรามันยากกว่าที่คิดกับข้าวกับปลาเลี้ยงคนยังจะไม่พอเลย แล้วจะไปหาเงินจากไหน พ่อพูดอย่างหนักแน่น ในคืนนั้นอนุรักษ์นอนไม่หลับเสียงพ่อแม่คุยกันยังวงเวียนอยู่ในหัวเขาลุกขึ้น มานั่งริมหน้าต่างมองออกไปที่ลานว่าง หลังบ้านแสงจันทร์ทาบทับผืนดินแห้งๆไว้จนดูว่างเปล่า ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อนุรักษ์คิดในใจ แรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าของลุงแสง วันรุ่งขึ้นอนุรักษ์ขี่จักรยานปนาลัยในหมู่บ้านเจอกับลุงแสงชายวัย60ที่เคยทำไร่นามาก่อน แต่ปัจจุบันหันมาเลี้ยงวัวขุนขายจนสร้างรายได้มั่นคงลุงแสงยืนขายของอยู่ริมตลาด อนุรักษ์ไอ้หนูมาทำไรแต่เช้าฟ้าลุงแสงทักทายพร้อมยิ้มกว้าง ผมมาหาข่าวครับลุงลุงเล่าว่าเลี้ยงวัวขายได้กำไรเยอะจริงไหมครับ ลุงแสงยิ้มก่อนจะนั่งลงตบพื้นไม้เรียกให้อนุรักษ์นั่งด้วย ไอ้การเลี้ยงวัวน่ามันเหมือนปลูกต้นไม้ ถ้ารู้วิธีดูแล ให้ดีมันโตเร็วแล้วทำเงินได้แต่ต้องมีใจนะโว้ยถ้าแค่อยากรวยไวๆไม่รอดหรอก อนุรักษ์ตั้งใจฟังทุกคำลุงแสงอธิบายถึงวิธีขุนวัวระยะสั้นให้ได้กำไร ตั้งแต่การเลือกวัวผอมราคาถูกมาขุนจนโตการหาอาหารเสริมจากธรรมชาติ เช่นรำข้าวกากถั่วและหญ้าเนเปียที่ปลูกได้เอง ลุงเริ่มจากวัวตัวเดียวจนวันนี้มีในคอกเป็น10ตัวสู้ไปเถอะไอ้หนูเริ่มจากเล็กๆอย่ากลัวความลำบาก คืนนั้นอนุรักษ์กลับมาพร้อมความคิดที่วิ่งวนในหัวเขาเริ่มวาดฝันถึงคอกวัวเล็กๆ หลังบ้านเริ่มจากตัวเดียวเลี้ยง ให้มันโตและขายได้กำไรเอาเงินไปปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ อนุรักษ์ยืนอยู่กลางลานหลังบ้านมองที่ว่างเปล่าแล้ว เอ่ยกับตัวเองเบาๆ เลี้ยงวัวตัวเดียว ขุนมันให้อ้วนแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยน แววตาของเด็กหนุ่มส่องประกายด้วยความหวังเขาตัดสินใจแล้ว นี่คือหนทางเดียวที่จะพาครอบครัวเขาหลุดพ้นจากความลำบาก ตอนที่ 1 การหาเงินทุนก้อนแรก เช้าวันใหม่ที่หมู่บ้านหนองคู พระอาทิตย์ยังไม่ทันโผล่พ้นขอบฟ้าอนุรักษ์ลุกจากที่นอนด้วยความมุ่งมั่นตั้งแต่ได้ฟังเรื่องราวของลุงแสงเมื่อวานนี้เขาแทบไม่หลับไม่นอนแผนการเลี้ยงวัวขุนระยะสั้นผุดขึ้นในหัวเป็นฉากๆแต่ปัญหาคือเขายังไม่มีเงินทุนสักบาท จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีวะ อนุรักษ์พึมพำขณะตักน้ำใส่ขันมาล้างหน้า เสียงแม่ดังมาจากครัวหลังบ้านอนุรักษ์ฟ้าวไปตัดหญ้าให้ควายบ้านลุงปานหน่อยสิเขาให้วันละ100นัก ทันทีที่ได้ยินคำว่าร้อย แววตาของอนุรักษ์ก็วาวขึ้นเขารีบคว้าเคียวและกระสอบออกจากบ้านทุ่งหญ้าริมลำห้วยเป็นที่หมายแรกเสียงใบหญ้าถูกตัดดังแกรบๆไปพร้อมกับเหงื่อที่ไหลลงมาชุ่มหลัง เหนื่อยแค่นี้ไม่เป็นไรอีกไม่นานเราจะมีวัวเป็นของตัวเอง เขาพูดกับตัวเองขณะหอบหญ้ากองโตใส่กระสอบ จากงานรับจ้างสู่การเก็บออม หลายวันต่อมาอนุรักษ์รับจ้างทุกอย่างที่มีคนในหมู่บ้าน จ้าง ตั้งแต่แบกข้าวสารไปส่งโรงสีเลี้ยงควายไปจนถึงซ่อมรั้วบ้านให้ลุงแสงเงิน100 200ที่ได้มาเขาเก็บใส่กระปุกอย่างตั้งใจบางคืนเขานั่งนับเงินในกระปุกเงียบๆใต้แสงตะเกียง อีกหน่อยเองจะเป็นเงินทุนซื้อวัวของข้าอนุรักษ์ยิ้มพลางพูดกับเหรียญที่อยู่ในมือ แม่มองลูกชายด้วยความสงสัย เองไปอดมื้อกินมื้อทำไมวะอนุรักษ์เงิน ที่ได้มาน่าเอาไปซื้อขนมกินบ้างก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกแม่อีกหน่อย ผมจะทำเงินให้เราได้มากกว่านี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจนแม่ได้แต่ถอนหายใจ บทเรียนจากลุงแสง เย็นวันหนึ่งอนุรักษ์หอบหญ้าสดกองใหญ่ไปส่งที่คอกวัวของลุงแสง ขณะยืนพักเหนื่อยลุงแสงเดินเข้ามาพร้อมกับยิ้มกว้าง ขยันดีนี่ไอ้หนูแต่เองเก็บเงินไปทำอะไรนักหนาวะ ผมอยากซื้อวัวมาขุนขายครับลุงเหมือนที่ลุงทำไง คำตอบของอนุรักษ์ทำให้ลุงแสงหัวเราะเสียงดังฮ่าฮ่าเองคิดเป็นแล้ว ไอ้หนูแต่จำไว้นะการเลี้ยงวัวมันไม่ใช่แค่ขุนให้มันอ้วนแต่ต้องดูแลมันให้เหมือนดูแลครอบครัวถึงจะทำเงินได้ ลุงแสงนั่งลงข้างอนุรักษ์ก่อนจะเล่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเลี้ยงวัวที่ได้ผลไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัวที่กระดูกใหญ่ การให้อาหารผสมระหว่างหญ้าสดกับอาหารข้น และการสังเกตสุขภาพวัวทุกวัน เองทำได้แน่ถ้ามีใจไม่ยอมแพ้เสียก่อน ลุงแสงตบบ่าอนุรักษ์เบาๆ คืนนั้นอนุรักษ์กลับมานอนมองกระปุกออมสินที่มีเหรียญและธนบัตรเก็บไว้เกือบเต็มเขายิ้มออกมาด้วยความภาคภูมิใจ อีกไม่นานเราจะมีวัวตัวแรก เสียงพึมพำของเขาเบาหวิวแต่เต็มไปด้วยความหวัง ตอนที่ 2 ก้าวแรกสู่ตลาดวัว เช้าวันเสาร์ที่ตลาดนัดค้าสัตว์ของอำเภอคึกคักเป็นพิเศษเสียงคนเรียกขายเสียงวัวควายร้อง ดังประสานกันเป็นจังหวะ ไม่เป็นทำนองอนุรักษ์ยืนมองตลาดเบื้องหน้าด้วยหัวใจที่เต้นแรงวันนี้เป็นวันสำคัญ วันที่เขาจะได้ซื้อวัวตัวแรกของชีวิต เงินทุนในกระเป๋าเสื้อของเขามีไม่มากนัก มันคือผลจากการทำงานหนักทุกวันตลอด2 เดือนที่ผ่านมาแต่สำหรับอนุรักษ์นี่คือก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ ต้องเลือกให้ดีถ้าวัวไม่แข็งแรงมันจะเสียเวลาเปล่า เสียงคำสอนของลุงแสงยังดังอยู่ในหูเขามองไปรอบๆเห็นพ่อค้าหลายคนจูงวัวมาโชว์ขายวัวบางตัวอ้วนสมบูรณ์บางตัวก็ผอมจนเห็นกระดูก การตัดสินใจครั้งแรก อนุรักษ์เดินวนไปตามตลาดเขาหยุดยืนดูวัวตัวหนึ่ง ซึ่งผอมจนเห็นซี่โครงแต่แววตามันดูสดใส มีชีวิตชีวา และยืนมั่นคงบนขาทั้งสี่ ไอ้หนูสนใจตัวนี้เหรอ เสียงแหบห้าวของเจ้าของวัวดังขึ้น เขาเป็นชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนพ่อค้าวัวโดยอาชีพ มันอายุเท่าไหร่ครับ อนุรักษ์ถามพลางสำรวจวัวใกล้ๆ สักปีครึ่งแต่ข้าขายให้ถูกเองเอาไปเลี้ยงดูดีๆก็ขุนขึ้นแล้วแหละ อนุรักษ์ลูบหลังวัวตัวนั้นเบาๆมันหันมามองเขาด้วยแววตาเชื่องเชื่องเขานึกถึงคำของลุงแสงที่บอกให้ดู ขาแข็งแรงดวงตาสดใส แม้ร่างกายจะผอมแต่วัวตัวนี้ก็ตรงตามคำแนะนำทุกอย่าง การต่อรองราคา แล้วลุงจะขายเท่าไหร่ครับ อนุรักษ์ถามเสียงนิ่ง 7,000 เองเอาไหมข้าจะได้รีบกลับบ้าน 7,000 บาทสำหรับเขาเป็นเงินก้อนใหญ่ เขาหยิบเงินในกระเป๋าขึ้นมานับอีกครั้งก่อนหันมองหน้าชายคนนั้น 6,500 ได้ไหมครับลุง ผมมีแค่นี้จริงๆ ชายคนนั้นจ้องมองเขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆ เอาเองดูตั้งใจนักข้าขายเองก็ได้ 6,500 เอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนละอย่าปล่อยให้มันผอมกว่าเดิมก็แล้วกัน มือของอนุรักษ์สั่นเล็กน้อยขณะยื่นเงินให้ชายคนนั้น รับไปพร้อมกับส่งเชือกจูงวัวให้เขา ตั้งแต่วันนี้ไป นายคือของข้าแล้วนะ อนุรักษ์พูดกับวัวตัวนั้นราวกับมันเข้าใจ เขาจูงวัวออกจากตลาดอย่างภูมิใจ เมื่อกลับถึงบ้านอนุรักษ์ผูกวัวไว้ที่คอกชั่วคราวที่เขาเตรียมไว้หลังบ้าน มันยืนกินหญ้าช้าๆเหมือนกำลังปรับตัวอนุรักษ์ นั่งลงบนพื้นหอบหายใจ จากการเดินทางยาวไกลมือของเขาแตะกระเป๋าเสื้อที่ว่างเปล่า เริ่มต้นจากตรงนี้แหละเราจะเติบโตไปพร้อมกัน เสียงลมพัดผ่านเงียบๆขณะที่ดวงตาของอนุรักษ์เต็มไปด้วยความหวังนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่เขาฝันไว้ ตอนที่ 3 การเริ่มต้นดูแลวัวผอมตัวแรก เช้าวันแรกหลังจากซื้อมันกลับมาอนุรักษ์ตื่นแต่เช้ามืดเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้ มีความรู้สึกแปลกไปเขารู้สึกว่ามีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งรอคอยการดูแลจากเขาอยู่ เมื่อเดินออกไปที่คอกวัวชั่วคราวหลังบ้านวัวผอมสีเทาตัวนั้น ยืนสงบมันเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาเชื่องเชื่อง สวัสดีไอ้โทนข้าตั้งชื่อให้เองแล้วนะตั้งแต่วันนี้ไปเองจะเป็นเพื่อนร่วมทางของข้า อนุรักษ์พูดพลางยิ้มบางๆเขาตั้งชื่อให้วัวตัวแรกว่าไอ้โทน เพราะมันมีสีเทาอมดำ การให้อาหารวันแรก อนุรักษ์หอบหญ้าสดที่ตัดมาเมื่อวานใส่ เข้าไปในคอกไอ้โทนมองหญ้าอย่างระแวดระวังก่อนจะเริ่มค่อยๆกินทีละคำ กินเยอะๆนะเองต้องอ้วนข้าจะดูแลเองให้ดีที่สุด คำสอนของลุงแสงย้อนกลับมาในหัวเขาการเลี้ยงวัวผอมให้ฟื้นตัวต้องเริ่มจากการให้อาหารทีละน้อยแต่สม่ำเสมอ เพื่อให้ระบบย่อยทำงานอย่างเป็นปกติ นอกจากหญ้าสดอนุรักษ์ยังผสมรำข้าวที่ซื้อมาจากโรงสีใกล้บ้านหว่านใส่รางอย่างพอประมาณ รำข้าวช่วยเพิ่มพลังงานให้มัน เราต้องค่อยๆเสริมไม่งั้นมันจะกินไม่ไหว เขาพึมพำทบทวนความรู้ที่ได้จากลุงแสง การปรับตัวและสังเกตอาการ ตลอดทั้งวันอนุรักษ์นั่งเฝ้าไอ้โทนไม่ห่างเขาจดบันทึกทุกอย่างลงสมุดเก่าๆของเขา ตอนเช้ากินหญ้าได้ครึ่งราง ตอนบ่ายเริ่มคุ้นเคยกับอาหารรำข้าว ตอนเย็นไม่มีอาการท้องเสียหรือนอนซึม ดีละเองดูโอเคข้าจะค่อยๆเพิ่มอาหารให้ อนุรักษ์พูดกับสมุดจดราวกับมันเป็นสมบัติชิ้นสำคัญ แม่เดินมาดูเขาในตอนบ่ายยืนมองลูกชายที่กำลังนั่งเฝ้าวัวด้วยรอยยิ้ม ทำอะไรของเองทั้งวันวะลูกนั่งเฝ้าวัวแบบนี้ แม่นี่ไม่ใช่แค่วัวนะนี่คืออนาคตของเรา คำพูดนั้นทำให้แม่ยิ้มทันทีแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของลูกชาย การสร้างตารางการดูแล คืนนั้นอนุรักษ์นั่งวางแผนตารางการดูแลให้โทนเป็นรายวัน 1. เช้า ให้อาหารหญ้าสดและเสริมรำข้าวทีละน้อย 2. สาย นำมันออกมาผูกในที่ที่แดดไม่จัดเพื่อให้มันเดินเล่นและกินหญ้าบ้าง 3. บ่าย ทำความสะอาดคอกเก็บมูลวัวออกทุกวัน 4. เย็น ให้อาหารรอบสองและเติมน้ำสะอาด เขาทบทวนตารางของตัวเองซ้ำๆ เพราะรู้ดีว่าการดูแลวัวต้องมีวินัยและความสม่ำเสมอ การเลี้ยงวัวก็เหมือนการปลูกต้นไม้ถ้าดูแลดีมันก็โตทันขาย เสียงของลุงแสงยังคงดังในความคิด คืนนั้นอนุรักษ์เดินออกไปดูไอ้โทนอีกครั้งมันนอนสงบในคอกที่เขาทำขึ้นเองมือของเขาลูบแผ่นหลังของมันอย่างเบามือ เองกับข้าจะสู้ไปด้วยกันนะอีก3 เดือนเองต้องโตให้ทันขาย ดวงดาวบนท้องฟ้าส่องแสงระยิบระยับขณะที่อนุรักษ์นั่งเงียบๆในความมืดเขาไม่รู้เลยว่าเส้นทางข้างหน้านั้น ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคอีกมากมายแต่คืนนี้เขามีเพียงความหวังที่เต็มเปี่ยม ตอนที่ 4 ความท้าทายแรก ผ่านไป1 สัปดาห์ไอ้โทนเริ่มคุ้นชินกับคอกใหม่ และตารางการให้อาหาร ที่อนุรักษ์จัดไว้มันกินหญ้าได้มากขึ้น กินรำข้าวเสริมได้จนหมดรางน้ำหนักของมันค่อยๆดีขึ้นทีละนิดแต่ชีวิตไม่เคยง่ายอย่างที่คิด เช้าวันหนึ่งอนุรักษ์เดินเข้าไปในคอกเหมือนทุกวันแต่สิ่งที่เห็นทำให้เขาใจหายไอ้โทนนอนหมอบนิ่ง ไม่ลุกขึ้นยืนเหมือนทุกครั้งมันไม่แตะต้องหญ้าสดในรางแถมยังหายใจหอบเบาๆ ไอ้โทนเป็นอะไรไป อนุรักษ์รีบเข้าไปลูบหัวมันด้วยความตกใจแต่ไอ้โทนกลับมองเขาอย่างอ่อนแรง การเผชิญปัญหา อนุรักษ์ยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนรีบวิ่งไปตามพ่อที่อยู่ในไร่ พ่อ ไอ้โทนไม่สบายครับมันไม่กินหญ้าแล้วก็หายใจแปลกๆ พ่อหันมามองลูกชายด้วยสีหน้าเคร่งเครียดก่อนจะตามเขากลับมาที่คอกพ่อเดินวนดูรอบๆคอกและสังเกตอาการของไอ้โทนอย่างละเอียด ดูเหมือนมันจะท้องอืดนะอนุรักษ์เองให้อะไรมันกินผิดหรือเปล่า ผมก็ให้หญ้าสดกับรำข้าวเหมือนทุกวันนี้ครับ แต่เมื่อวานอาจจะใส่รำข้าวเยอะไปหน่อย อนุรักษ์พูดเสียงเบา รู้สึกผิดที่เขาอาจเร่งให้อาหารมากเกินไป พ่อถอนหายใจพลางพูดเตือน วัวที่ผอมแบบนี้กระเพาะมันยังไม่แข็งแรงพอ เองต้องค่อยๆเพิ่มอาหาร ไม่ใช่ยัดให้มันกินเยอะเกินไป การแก้ปัญหา แล้วเราจะช่วยมันยังไงดีครับพ่อ อนุรักษ์ถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวล พ่อหันไปหยิบขวดน้ำมันพืชเก่าๆที่อยู่มุมคอก เอ็งเอาน้ำมันพืชนี่ให้มันกินหน่อยน้ำมันจะช่วยให้แก๊สในท้องมันไหลออกมาได้ อนุรักษ์ทำตามคำแนะนำทันทีเขาใช้ช้อนตักน้ำมันพืชแล้ว ค่อยๆป้อนใส่ปากไอ้โทนไอ้โทนดูจะขัดขืนเล็กน้อยแต่ไม่นานมันก็ยอมกลืนลงไป จากนั้นพ่อบอกให้เขาพามันเดินช้าๆรอบลานบ้าน เพื่อช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงาน ไอ้โทนเดินอย่างอ่อนแรงในตอนแรก แต่หลังจากเดินไปได้พักใหญ่มันก็เริ่มดูมีแรงขึ้นเล็กน้อย ดีขึ้นหน่อยแล้ว พรุ่งนี้คงต้องระวังเรื่องอาหารมากขึ้น เอ็งต้องเรียนรู้จากวันนี้นะอนุรักษ์ พ่อพูดพลางตบบ่าลูกชายเบาๆ บทเรียนครั้งแรก คืนนั้นอนุรักษ์นั่งเขียนบันทึกในสมุดจดของเขา บทเรียนวันนี้อย่าให้อาหารข้นมากเกินไปในคราวเดียว ต้องค่อยๆเพิ่มทีละน้อย ให้เวลากระเพาะของวัวปรับตัว เขามองไปที่ไอ้โทนที่นอนสงบอยู่ในคอกแม้มันจะยังดูอ่อนแรงแต่ก็มีท่าทีดีขึ้นกว่าตอนเช้า ข้าจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เอ็งต้องโตให้ทันขายเราจะผ่านมันไปด้วยกัน อนุรักษ์พูดกับไอ้โทนเบาๆพร้อมกับรอยยิ้มที่แฝงด้วยความมุ่งมั่น ปัญหาในวันนี้ทำให้อนุรักษ์เข้าใจว่าการเลี้ยงวัวไม่ใช่แค่การให้อาหารให้มากๆ แต่มันคือการเรียนรู้เข้าใจธรรมชาติของสัตว์และแก้ปัญหาอย่างอดทน เขารู้แล้วว่าเส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายแต่ทุกครั้งที่เขาแก้ปัญหาได้มันก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจมากขึ้นว่าความฝันของเขาไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ตอนที่ 5 เทคนิคจากลุงแสง แสงแดดอ่อนๆในตอนสายสาดส่องลงบนคอกอวัว หลังบ้านไอ้โทนยืนกินหญ้าสดช้าๆร่างกายมันดูแข็งแรงขึ้นกว่าเมื่อวันก่อนอนุรักษ์นั่งดูมันด้วยความภูมิใจถึงแม้เขาจะเหนื่อยแต่ทุกครั้งที่เห็นไอ้โทนยืนมั่นคงและกินอาหารได้ดีความเหนื่อยนั้นก็เหมือนหายไป วันนี้จะพาไปหาลุงแสงสักหน่อยเขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะเดินเข้าไปลูบหลังไอ้โทนเหมือนเป็นการปลอบใจ การเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนเก่าแก่ ช่วงบ่ายอนุรักษ์พาไอ้โทนไปยังคอกวัวของลุงแสงซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเขามากนัก ลุงแสงกำลังนั่งผูกหญ้าหอบใหญ่สำหรับเลี้ยงวัวในคอกหลายตัวของแก มาถึงนี่พร้อมวัวเลยเหรอไอ้หนู ลุงแสงเอ่ยทักพร้อมหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นอนุรักษ์จูงไอ้โทนมา ลุงครับผมอยากมาขอคำแนะนำเพิ่มเติมวัวผมเริ่มดีขึ้น แต่ผมยังกลัวว่ามันจะป่วยอีก อนุรักษ์พูดอย่างสุภาพและตรงไปตรงมา ลุงแสงลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปดูไอ้โทนอย่างละเอียดหึมเองดูแลมันดีนี่ขามันมั่นคงขึ้นนะดูท่าทางก็ร่าเริงใช้ได้ แต่ลุงผมยังไม่ค่อยมั่นใจเรื่องอาหารมันต้องให้อะไรเพิ่มอีกไหมครับ ลุงแสงยิ้มพลางเอ่ยอย่างใจเย็น ฟังให้ดีนะอนุรักษ์วัวขุนน่าต้องมี3อย่างเป็นหลัก 1. หญ้าสดคุณภาพดี หญ้าสดต้องให้ทุกวันพยายามตัดใหม่ๆ เสมอ ถ้าให้หญ้าเนเปียมันจะโตไวกว่าแต่ต้องสับให้สั้นก่อนนะ 2. อาหารข้นเสริมกำลัง อาหารข้นพวกกับถั่วเหลืองผสมกับรำข้าว และปลายข้าวน่าดีนักแต่ต้องค่อยๆเพิ่มเองรู้แล้วใช่ไหม 3. เกลือแร่และน้ำสะอาด อย่าลืมวางก้อนเกลือแร่ไว้ในคอกให้มันเลียน้ำ ก็ต้องสะอาดเปลี่ยนทุกวันวัวกินน้ำเยอะยิ่งน้ำเยอะน้ำหนักมันก็ขึ้นง่าย ลุงแสงพูดจบพร้อมกับเดินไปหยิบเกลื่อนเกลื่อนจากคอกตัวเองยื่นให้อนุรักษ์ เอาเองเอาก้อนนี้ไปลองก่อน อนุรักษ์รับก้อนเกลือแร่มาด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณครับลุงผมจะดูแลมันให้ดีที่สุด การปรับปรุงวิธีการเลี้ยง เย็นวันนั้นอนุรักษ์กลับมาพร้อมกับความรู้ใหม่ เขาวางก้อนเกลือแร่ที่ลุงแสง ให้มาไว้ในคอกไอ้โทนเดินเข้าไปดม และเริ่มเลียอย่างไม่ลังเล ลุงแสงบอกไว้จริงๆเองก็ต้องการเกลือแร่เหมือนกัน อนุรักษ์ยิ้มอย่างภูมิใจ จากวันนั้นเป็นต้นมาอนุรักษ์ตัดหญ้าเนปีใหม่ ทุกวันสับให้สั้นพอดีสำหรับไอ้โทน และค่อยๆเพิ่มอาหารข้นทีละน้อยเขาใส่ใจกับการเปลี่ยนน้ำในคอกทุกเช้า และเย็นพร้อมกับจดบันทึกน้ำหนัก และความเปลี่ยนแปลงของไอ้โทนลงในสมุด ผลลัพธ์แรกที่เห็นได้ชัด 2 สัปดาห์ผ่านไปไอ้โทนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดร่างกายของมันดูสมบูรณ์ขึ้นกล้ามเนื้อเริ่มแน่นขึ้นกว่าตอนที่ซื้อมาครั้งแรก พ่อเดินมาดูคอกแล้วเอ่ยขึ้นมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะอนุรักษ์ถ้าขุนแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกไม่นานเองคงได้ขายมันราคาดี ผมจะทำให้ได้ครับพ่ออีกไม่กี่เดือนไอ้โทนต้องอ้วนแน่ อนุรักษ์นั่งลงข้างคอกมองไอ้โทนที่กำลังเคี้ยวหญ้าอย่างอร็ดอร่อยมือของเขาถือสมุดบันทึกที่จดทุกอย่างไว้อย่างละเอียด เราเดินมาถูกทางแล้วไอ้โทนอีกไม่นานฝันของข้าจะเป็นจริง แสงตะวันยามเย็นสาดลงมาบนคอกวัวอย่างอบอุ่นเส้นทางการเลี้ยงวัวของอนุรักษ์เริ่มต้นขึ้นอย่างมั่นคงแต่เขารู้ดีว่าเส้นทางนี้ยังต้องเจอกับความท้าทายอีกมากมาย นิยายเรื่อง ฝันของเด็กเลี้ยงวัวยังไม่จบยังมีตอนต่อไปเรื่องราวของอนุรักษ์เด็กหนุ่มผู้มีความฝัน ที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับตัวเองและครอบครัวด้วยการเริ่มต้นเลี้ยงวัวขุนจากวัวผอมตัวแรกเขาใช้ความขยันอดทนและความรู้ที่เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเพื่อเปลี่ยนชีวิตจากศูนย์สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ นิยายเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความบันเทิงแต่เต็มไปด้วยสาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวแบบเป็นระบบเทคนิคการจัดการต้นทุนและการพัฒนาฟาร์มอย่างยั่งยืนซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตจริงได้โดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหาแนวทางสร้างรายได้จากการทำเกษตร หากคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรืออยากรู้ว่าความพยายามและความอดทนจะพาเราไปไกลแค่ไหนลองติดตามเรื่องราวของอนุรักษ์ไปพร้อมกันแล้วคุณจะได้เห็นว่าไม่มีความฝันใดที่ไกลเกินเอื้อมถ้าเราตั้งใจจริง มุติกระดาษหัวเหลี่ยมฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆและแรงบันดาลใจจากนิยายเรื่องนี้รวมถึงเนื้อหาที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับแล้วมาร่วมสร้างฝันไปด้วยกัน